พัทลุง สองพันยี่สิบห้า Presented by เค พี เอส เกษมราชพลาสติก Surgery ครับ
ทุกท่านครับ เราจะทำการประกาศเริ่มจากรางวัล รองชนะเลิศอันดับ สี่ มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สายสะพายประจำตำแหน่ง ช่อดอกไม้จาก Cherish Florist และ Gift Voucher จากเคสโตเกียว มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และรองชนะเลิศอันดับ สี่ มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง สองพันยี่สิบห้า ได้แก่
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับกับหมายเลข สิบสี่ อายอรัญญิกามูลขุนทศครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณอายค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญคุณพริ้งพราว พราววราสตรัพยูนค่ะ มิสแกรนด์พัทลุง สองพันยี่สิบสี่ ได้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงเรียนเชิญค่ะ
ซึ่งสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงนะครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สายสะพายประจำตำแหน่ง รวมถึงช่อดอกไม้จากเชอรี่ฟอริสและ gift voucher จากเคสโตเกียวมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ
และในโอกาสนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณพริ้งพราวนะคะ มิสแกรนด์พัทลุง สองพันยี่สิบสี่ ที่เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ
เอาละครับ เราจะลุ้นกันต่อไป กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาท สายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้จาก Cherish Florist Gift Voucher จากเคสโตเกียวมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ
และต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับกับหมายเลข
หมายเลขอะไรดีคะ
คิดว่าเป็นหมายเลขใดครับทุกท่านครับ หมายเลขสามครับแป้งโกะกฤติยาพรลานนท์ครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องแป้งโกะด้วยนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเชิญคุณปุกกี้ กนกพรหมื่นน้อย มิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สาม มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามมิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงครับ
และขอขอบคุณนะคะ คุณปุ๊กกี้กนกพรหมื่นน้อยนะคะมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ ที่เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณแป้งโกะกฤติยาพรลานนท์อีกครั้งนะครับรองชนะเลิศอันดับสามมิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง สองพันยี่สิบห้า ครับ
เอาละครับ บีบหัวใจกันเข้าไปทุกขณะครับ รางวัลที่เราจะทำการประกาศต่อจากนี้ ได้แก่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาท สายสะพายประจำตำแหน่ง ช่อดอกไม้จาก Cherish Florist Gift Voucher จากเคสโตเกียว มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ
และในช่วงเวลานี้ครับผมต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับกับหมายเลข
อย่างที่บอกนะคะ
ลองเดาดูไหมฮะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ เราใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
ยินดีด้วยครับกับหมายเลข สิบห้า ครับ คุณอุ้มธนพรพึ่งบุญไพศาล
ขอแสดงความยินดีกับคุณอุ้มค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญคุณโบนัส ณัฐนิชาสีทองสุขรองอันดับสี่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ได้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะคะ รองอันดับสอง มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงค่ะ
นี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองมิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง สองพันยี่สิบห้า นะครับ คุณอุ้มธนพรพึ่งบุญไพศาลครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอขอบคุณนะคะ คุณโบนัส ณัฐนิชาสีทองสุขรองอันดับสี่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ค่ะ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ด้านบนเวทีของเราเหลือสามสาวงามค่ะ นั่นก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง
ครับ
คุณพีช หมายเลขเจ็ด คุณมิเชล และหมายเลขสิบ คุณเชอเอมค่ะ
โอ้โห ผมบอกเลยว่าเป็นการเดาที่ยากสุดๆ
ยากสุดๆครับ และตอนนี้ครับเราจะทำการประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเราประกาศแล้ว อีกสองท่านที่เหลือนั่นคือ winners แต่ใครที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดใดนั้น เราสามคนเองก็ยังไม่ทราบ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ยังไม่ทราบเพราะผลคะแนนนั้นนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราอาจ ยังไม่บอกแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้เราไปลุ้นกันก่อนนะครับ
โอเค
ในส่วนของผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท สายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้จาก Cherish Florist Gift Voucher จากเคสโตเกียวมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ
ครับและขอแสดงความยินดีด้วยครับกับหมายเลข ลองเดาดูสักหน่อยไหมฮะคิดว่าเป็นหมายเลขใดครับทุกท่านครับ
หมายเลขใดนะครับ
หมายเลขอะไรคะ
บางท่านอาจจะไม่กล้าพูดออกมาแล้วตอนนี้ ยินดีด้วยครับกับหมายเลข หนึ่งครับคุณพีชเอลิชาแสงโชติครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณพีชค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญคุณวรัญชนาระดมเล็ก รองผู้จัดการกองประกวด MissGrandThailand ได้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงค่ะ
นี่คือโฉมหน้านะครับของรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไปถึงแม้ว่าอีกสองท่านนะครับแน่นอน จะเป็น winner นะครับแต่เราก็ยังจะต้องลุ้นไปพร้อมกัน ว่าท่านใดนะครับจะเป็น the winner ของจังหวัดใดอีกนะครับ
ขอขอบคุณนะคะคุณวรัญชนาระดมเล็กนะคะรองผู้จัดการกองประกวด MissGrandThailand ที่เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ
ทุกท่านครับและตอนนี้ครับเรากำลังจะเข้าสู่การประกาศผลของผู้ชนะมิสแกรนด์ขอนแก่นและมิสแกรนด์พัทลุง สองพันยี่สิบห้า แหละครับ
และแน่นอนค่ะว่าตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วทั้งสองจังหวัดค่ะ แต่ว่าใครจะได้ครอบครองมงกุฎไหนเราจะมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
คิดว่ามิสแกรนด์ขอนแก่นหมายเลขใดดีส่งเสียงดังๆได้ไหม
มีการเหมือนมีการแบบอยากให้ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดด้วยงั้นมิสแกรนด์พัทลุงครับหมายเลขใดดีครับ อย่าไปขอนแก่นกันหมดเลย แต่เดี๋ยวลุ้นพร้อมกัน
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ขอเชิญน้องทั้งสองท่านนะครับประจำที่จุดตรงกลางด้านหน้าได้เลยครับเราจะลุ้นไปพร้อมๆกัน
เพราะว่านี่คืออีกหนึ่ง moment สำคัญค่ะสำหรับสองสาวที่อยู่กับเราด้านบนเวทีของการประกวดมิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the moment we have been waiting for.
มิสแกรนด์ขอนแก่นจะเป็นใครดีคะ
มิสแกรนด์พัทลุงจะเป็นใครดีครับ
คุณคิดว่าวันนี้ใครจะมงจังหวัดไหนคะ
ส่งเสียงมาดังๆ
เสียงเชียร์มาอย่าเพิ่งหยุดครับ เรามารุ้นไปพร้อมกัน
Ladies and gentlemen, the new Miss Grand Khon Kaen twenty twenty-five
And Miss Grand พัทลุง twenty twenty-five goes to
และ Miss Grand ขอนแก่น สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ ชาเอมชยาธนุชสรธร
และมิสแกรนด์พัทลุง สองพันยี่สิบห้า คุณมิเชลเบลแมน
ยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะครับ นี่คือ The Winner ของเราทั้งแกรนด์ขอนแก่น รวมถึงมิสแกรนด์พัทลุง สองพันยี่สิบห้า ครับ
และเธอทั้งสองคนค่ะจะทำหน้าที่ตัวแทนจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดพัทลุงต่อไปค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณหลิน มาลินชรานันท์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ให้เกียรติขึ้นมอบสายสะพายค่ะ และเรียนเชิญคุณใบเฟิร์น